เดี๋ยวติดตามข่าวล่าสุดคืออ่านแล้วไม่เข้าใจประโยคมันติดติดกัน คือเม็กซิโกกับแคนาดาเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ กับทุกประเทศที่เหลือจีนเนี่ย สามสิบ หมายถึงในช่วง เก้าสิบ วัน อ่าคุณศิริกัญญาโพสต์ข้อความว่าศาลการค้าสหรัฐระงับ คำสั่งของทรัมป์ ที่เก็บภาษีนำเข้า อ่าอธิบายง่ายๆคือระงับกรณีเก็บ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากจีน ไอ้ที่ตกลงกันล่าสุดอะท่านผู้ชมฮะ แล้วก็ระงับกรณีเก็บ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากเม็กซิโกกับแคนาดา อันนี้โยงมาจากเฟนทานิล แล้วก็ระงับ ที่เก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ จากทุกประเทศ ทุกประเทศในช่วง เก้าสิบ วันนั่นแหละท่านผู้ชมฮะ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวคุยกันถามความคืบหน้าล่าสุดข่าวยังไม่เข้าเหรอ อ่ะ อาจจะคุยกันสั้นๆตรงนี้เพราะอยากได้ความคืบหน้าแต่จะยังคงไอ้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่สหรัฐเก็บจากรถยนต์เหล็กอลูมิเนียมเพราะใช้กฎหมายคนละตัว อันนี้ถือเป็นข่าวใหญ่ต้องนำเสนอกันสักหน่อย อ้าว ไหน ศาลการค้าสหรัฐอันนี้ต้องเรียกว่าเป็นข่าวใหญ่เลยนะ ศาลการค้าสั่งระงับแล้วเดี๋ยวดูปฏิกิริยาของทรัมป์ด้วยยังไง ศาลการค้าระหว่างประเทศสหรัฐ สั่งระงับการขึ้นภาษีของทรัมป์ โดยวินิจฉัยว่าล้ำเกินอำนาจตามรัฐธรรมนูญแต่รัฐบาลทรัมป์ยื่นอุทธรณ์ทันที
ศาลการค้าระหว่างประเทศในนิวยอร์กตัดสินค่ะว่าประธานาธิบดีไม่มีอำนาจในการกำหนดภาษีนำเข้าครอบคลุมทุกประเทศ
เพราะ
ขัดต่อบทบาทของรัฐสภาในการควบคุมการค้าระหว่างประเทศ
คือวันพุธตามเวลาสหรัฐซึ่งตรงกับบ้านเราเมื่อเช้ามืดที่ผ่านมาเนี่ย ศาลการค้าระหว่างประเทศสหรัฐได้ออกคำสั่งระงับการบังคับใช้นโยบายภาษีนำเข้าแบบตอบโต้ของโดนัลด์ทรัมป์
การ โดยวินิจฉัยว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการใช้อำนาจที่เกินขอบเขตที่รัฐธรรมนูญกำหนดเอาไว้
คณะผู้พิพากษาสามท่านจากศาลการค้าระหว่างประเทศในแมนฮัตตันระบุว่า
รัฐธรรมนูญสหรัฐมอบอำนาจเฉพาะแก่รัฐสภา
อืม
ในการที่จะควบคุมการค้าระหว่างประเทศ
ซึ่ง
ไม่สามารถถูกแทนที่ด้วยอำนาจฉุกเฉินของประธานาธิบดีในการปกป้องเศรษฐกิจสหรัฐ
คำวินิจฉัยในระบุว่า
การใช้อำนาจในลักษณะนี้เป็นสิ่งที่ไม่อนุญาตไม่ใช่เพราะมันไร้สติ หรือไม่มีประสิทธิภาพแต่เพราะ
แต่เพราะกฎหมายกลาง
ไม่ได้อนุญาตให้ทำแบบนั้น
ท่านผู้ชม ก็เลยจะไปถามจากคุณศิริกัญญาสักหน่อยเลยในฐานะที่โพสต์ทำให้เรามีสัญญาณแล้วให้ข่าวต่างประเทศตรวจสอบทันที สวัสดีคุณศิริกัญญาครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่ะตกลงรัฐบาลทรัมป์ได้ยื่นอุทธรณ์ทันทีภายในไม่กี่นาทีหลังจากคำตัดสินศาลการค้าระหว่างประเทศออกมา ซึ่งก็แปลว่าไม่ยอมรับคำวินิจฉัยในครั้งนี้
ค่ะ
อาการระงับครั้งนี้คุณไหมแจ้งออกมาแล้ว
ค่ะ
มันมีตัวไหนอย่างไรที่ตอนนี้ทรัมป์เนี่ยขยายเวลาช่วง เก้าสิบ วันแต่ต่างเวลากันถูกไหมคุณไหม
ถูกค่ะ
อธิบายอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ก็เอ่อการ ศาลการค้าของสหรัฐอเมริกาในครั้งนี้นะคะ มันจะมีผลกับการขึ้นภาษีของทรัมป์เนี่ยในวันที่
อืม
สอง เมษายนที่ผ่านมานะคะซึ่งก็คือเป็นการใช้อำนาจตามกฎหมาย
อืมอืม
International Emergency Economic Power Act นะคะ เฉพาะเฉพาะของที่ใช้อำนาจตามกฎหมายนั้น
ครับ
อย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ซึ่งก็จะมีผลกับการขึ้นภาษีกับจีนนะคะ
อืม
ที่มีการอ้างเรื่องเฟนทานิลอะไรต่างๆ
อืม
แล้วก็มีการขึ้นไปจนถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แล้วก็ลดลงมาเหลือสามสิบเปอร์เซ็นต์
สามสิบ
เนี่ยนะคะนี้ก็
อืม
จะต้องยกเลิกที่เคยเก็บกับเม็กซิโกแคนาดาด้วยเหตุผลคล้ายๆกันเนี่ยก็ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะต้องถูกยกเลิกรวมไปถึง
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่เก็บกับทุกประเทศทั่วโลกที่เรียกว่า
อืม
Universal Tariff เนี่ยก็จะถูกยกเลิกด้วยเช่นเดียวกันค่ะก็ถือว่าก็เป็นการ
รวมถึงไทย
set zero ใหม่นะคะ ย้อนกลับไปตอนวันที่
อืม
สอง เมษา
อืม
อีกครั้งหนึ่งนะคะว่ายังไม่มีจะยังไม่มีภาษีตัวนี้นะคะ
อืม อืม
ทุกอย่างเนี่ยจะต้องทำให้เสร็จสิ้นนะคะศาลให้อำนาจให้เวลามา สิบ วันในการที่จะทำให้ทุกอย่างกลับไป
อืม
เป็นเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าการที่ทางรัฐบาลทรัมป์เนี่ยมีการอุทธรณ์เนี่ยก็ก็ก็เป็นสัญญาณอีกอย่างหนึ่งแล้วก็เรื่องนี้ก็คงจะดำเนินการไปจนถึงศาลฎีกาของสหรัฐอเมริกาหรือว่า
อืม อืม
Supreme Court นะคะ
อืม
ซึ่งก็อาจจะหลายคนก็วิเคราะห์ค่ะว่า Supreme Court เนี่ยก็เป็นคนที่ทรัมป์เคยตั้งมานะคะหรือว่าเป็นทางฝั่ง
ใช่ครับ
Republican ซะเยอะนะคะก็ไม่แน่ใจว่าจะมีการกลับมติหรือไม่แต่สิ่งที่ศาลการค้าตัดสินเนี่ยมันก็ค่อนข้างชัดเจนนะคะว่าวิธีการตีความว่ามันมีความฉุกเฉินทางเศรษฐกิจเนี่ย
อืม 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 อืม
อาจจะใช้ไม่ได้กับการที่แค่สหรัฐขาดดุลการค้าเป็นจำนวนมากมหาศาลเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เข้าข่ายการเป็นภาวะฉุกเฉินทางเศรษฐกิจค่ะ
อืม อืม ก็คือยังไม่ถึงขนาดที่เป็นภาวะฉุกเฉินที่ฝ่ายบริหารสามารถใช้อำนาจนี้ได้
ใช่ค่ะดังนั้นเนี่ยแต่ว่าก็ยังมีส่วนที่ทางฝ่ายบริหารใช้อำนาจได้แล้วก็ศาลก็ไม่ได้มีคำสั่งห้ามด้วยนะคะก็คือการใช้อำนาจตามมาตรา
อืม อืม
สองสามสอง นะคะของกฎหมาย
อืม
Trade Expansion นะคะหรือว่ากฎหมายการขยายการค้าของสหรัฐอเมริกาเนี่ยที่เป็นการขึ้นภาษีเพื่อทำโทษ
อืม อืม
ประเทศที่ส่งออกสินค้าในราคาที่
อืม
ต่ำเกินไปหรือว่าจะเป็นอันตรายต่อ
อืม
ต่อต่อความมั่นคงของสหรัฐนะคะ
อืม
ก็คือเหมือนกับว่าอย่างมีอย่างเช่นมีการทุ่มตลาดนะคะหรือว่าเก็บภาษีเก็บส่งสินค้าในราคาที่มันถูกเกินจริงต่ำกว่าต้นทุนอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
อืม อืม อุดหนุนนั่นแหละ อุดหนุนหรือทุ่มตลาด อืม
ก็คือมีการที่มันมีการเก็บ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับยานยนต์นะคะเหล็กอลูมิเนียมทองแดงเนี่ยที่เคยเก็บก่อนหน้านี้
อืม อืม อืม
ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอันนี้ก็ยังคงอยู่นะคะ
ครับ
แล้วก็การที่ศาลบอกว่าเป็นอำนาจของรัฐสภาเนี่ยก็มีโอกาสที่ทรัมป์จะกลับไปใช้ช่องทางเดิมที่เคยใช้กับประเทศจีนตอนสมัยสมัยทรัมป์หนึ่งนะคะก็คือใช้อีกกฎหมายหนึ่ง
ถามหนึ่งอืม อืม
กฎหมายเอ่อเป็น Trade Act นะกฎหมายการค้าของสหรัฐอเมริกา
อืม
หนึ่งเก้าเจ็ด สี่
อืม
ก็จะใช้มาตรา สามศูนย์หนึ่ง ในการที่จะเก็บภาษี
อืม
ประเทศอื่นๆได้ แต่ว่าจำเป็นที่จะต้องได้รับการอนุมัติจาก
สภา
รัฐสภานะคะ ซึ่งก็มีคนตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่า
อืม
ตอนนี้เนี่ยทั้งวุฒิสภาแล้วก็สภาคองเกรสสภาสภาล่างของ
อืม
อเมริกาเนี่ยก็ มีเสียงของสสริพับลิกันเป็นเป็นเสียงส่วนใหญ่ แต่ว่าดิฉันก็คิดว่า
อืม
ตอนนี้สสฝั่งรัฐบาลเองก็คงจะไม่ อยากเตี้ยตามใจประธานาธิบดีไปซะทุกเรื่อง เพราะว่ามันก็กระทบกับความนิยมในในพื้นที่ของตัวเองค่อนข้างมากหลังจากที่ทรัมป์ทำนโยบายนี้ค่ะ
อืม อืม อ่าก็หมายถึงคนอเมริกันเองก็เดือดร้อนจากนโยบายนี้พูดง่ายๆนั่นแหละ
ใช่ค่ะ
อ่าทีนี้โดยภาพรวมเราประเมินคือศาลออกคำบังคับด้วย ก็หมายความว่าให้ไปดำเนินการเวลาสิบกว่าวัน ให้กลับไป set zero เหมือนกับก่อนวันที่สองเมษาถูกไหม
ถูกค่ะ
อ่าแล้วทรัมป์เนี่ยยื่นอุทธรณ์รัฐบาลยื่นอุทธรณ์ คุณศิริกัญญาคาดการณ์ว่าไงจากนี้เป็นต้นไปมันเหมือนกลับไป ตอนนี้เนี่ยเหมือนกลับไปก่อนที่จะประกาศเลย ตั้งแต่ที่ประเทศไทยโดนสามสิบหกก็ต่อมาเหลือสิบแล้วก็แต่ละประเทศย้อนกลับไปเลยแล้วตอนนี้เขาสู้กันในทางกฎหมายคาดการณ์ว่ายังไง ได้ยินไหมฮะ
ไม่ได้ยินค่ะ ขออภัย ขออีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ เมื่อกี้เสียงหายไปค่ะ
อ่าคือตอนนี้เหมือนย้อนกลับไปก่อนที่ทรัมป์จะประกาศวันที่สองเมษาเลย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยที่ว่าศาลออกคำบังคับถูกไหมคุณไหม
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็มีการอุทธรณ์สู้กันอยู่เราคาดการณ์ว่าจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ
เอ่อดิฉันก็ยังคาดเดานะคะว่าในท้ายที่สุดเนี่ยก็คือถึงแม้ว่าจะไปถึงจะมีการอุทธรณ์ <coughs> แล้วเรื่องเนี่ยไปจนถึง Supreme Court หรือว่าศาลฎีกาเนี่ยแต่ว่าก็คงจะไม่ไม่ไม่ได้กลับคำตัดสินของศาลการค้า
อืม อืม
นะคะก็คงจะน่าจะยืนน่าจะยืนตามที่ศาลการค้าได้เคยมี มีคำสั่งเอาไว้ค่ะเพราะว่ามันก็ไม่น่าจะมี
อืมอืม
มีข้อแก้ตัวใดๆอะค่ะว่าการขาดดุลการค้ามหาศาลเนี่ยจะเป็นภาวะฉุกเฉินได้อยู่แล้วนะคะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยเราก็คิดว่า สำหรับการใช้อำนาจแบบนี้ของทางฝ่ายบริหารใช้อำนาจของประธานาธิบดีเนี่ยก็น่าจะจบลงแต่ว่าลุ้นในยกถัดไปก็คือการใช้อำนาจผ่านสภานะคะว่าจะมีการแก้ไขกฎหมายหรือไม่ซึ่งใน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 กรณีนั้นเนี่ยจะทำได้เป็นรายประเทศไปเป็นรายสินค้าไปแล้วก็ต้องค่อยๆทำไปทีไปทีละประเทศแบบนั้นนะคะอาจจะใช้ระยะเวลาที่ที่นานกว่าแต่
อืม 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 อืม
จำนวนประเทศเนี่ยก็น่าจะ ลดน้อยลงไม่ได้เป็น ทางยกเข่งทั้งทั้งโลกเหมือนที่ผ่านมาด้วยนะคะ
อืม อืมอืม
แล้วก็ ทีนี้เนี่ยมันก็ต้องมาดูว่าเราเนี่ยไปอยู่ในกลุ่มที่มันมีความเสี่ยงหรือเปล่าซึ่งถ้าย้อนกลับไปก่อนวันที่สองเมษายนที่ไม่มีใครคิดว่าทรัมป์จะใช้กฎหมายนี้ในการประกาศเนี่ยนะคะ
ครับ อืม ครับ
เราก็ติดอยู่ใน list ที่เป็นประเทศที่มีความเสี่ยงสูงที่จะโดนการเก็บภาษีอยู่แล้วเนื่องจากว่าก็เป็นประเทศที่ขาดดุลการค้าอยู่ติดอันดับ
อืม
top สิบเอ็ด top สิบห้า อยู่ทุกอยู่ในทุกๆปีค่ะ
ครับ อืมอืมเพราะฉะนั้นอย่างน้อยณเวลานี้คือเป็นข่าวดีใช่ไหม
ข่าวดีค่ะ
อืมอย่างน้อยก็ยืดเวลาออกไปแน่ๆถูกไหมครับ
ใช่ค่ะอย่างน้อยยืดเวลาออกไปได้แน่ๆแล้วก็น่าจะ ทำให้ ทางรัฐบาลเองนะคะทางคณะรัฐมนตรีของทางทรัมป์เองเนี่ยต้องมา
อืม
ต้องมาคิดกันใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะเหมือนกับว่าได้ได้ได้มีเวลาตั้งสติด้วยนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นค่อนข้างเร็วมากนะคะแล้วก็
อืม อืม
ในขณะที่ ทางคณะรัฐมนตรีเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีความเห็นลงรอยกันไปหมดทุกทุกเรื่องนะคะก็อาจจะได้มีการดึงสติแล้วกลับมาพูดคุยกันในเรื่องนี้ชัดๆอีกครั้งหนึ่งว่าต้องการอะไรกันแน่ค่ะ
อืม อืม อ่าเพราะฉะนั้นแผนการรับมือของเราก็อาจจะต้องเปลี่ยนแปลงไปนะคุณศิริกัญญา
ถูกต้องค่ะ
อืมประเมินยังไงครับตอนนี้เราก็เตรียมรับมือกันเต็มพิกัดถูกไหม คือช่องทางหนึ่งถ้าไปใช้การต่อสู้ทางศาล กว่าจะไปถึงศาลสูงสุด อ่าเขาต้องถือเอาปัจจุบันก่อนคือไม่เอาเลยก็ลองย้อนกลับไปคือยังไม่มีการเก็บภาษีตอบโต้จนกว่าศาลสูงสุดจะวินิจฉัยถูกไหมฮะ
ถูกต้องค่ะ
อ่าซึ่งอ่าถ้าคาดการคิดว่าศาลสูงสุดน่าจะยืนหลักกฎหมายคือมันไม่ฉุกเฉินไอ้เรื่องคุณขาดดุลมหาศาลจะมาใช้กฎหมายตัวนี้ทรัมป์อาจจะต้องเลือกไปใช้วิธีการผ่านกฎหมายปกตินั่นแหละแต่คุณศิริกัญญาบอกมันจะ across the board แบบทั้งโลกแบบนี้ไม่ได้มันต้องทีละประเทศทีละประเทศเลย
ใช่ ถูกต้องค่ะ
ประเทศไทยจะเสี่ยงนิดหน่อยคือเราอยู่ในบัญชีต้นๆที่เราได้ดุลเขาเยอะ
อันนี้เนี่ย ค่ะ ถูกค่ะ
อ่าแต่มันก็จะยืดเวลาแน่ๆถูกไหม
ดังนั้นเนี่ย ค่ะ ใช่ค่ะตอนนี้ก็ถือว่าเอ่อได้มีเวลาหายใจไปยาวๆนะคะเพราะว่าเอ่อถ้าถ้าดูไทม์ไลน์เดิมเนี่ยเก้าสิบวันเนี่ยกำลังจะครบกำหนด
อืม อืม อืมเก้ากรกฎาคม
ใน เดือนกรกฎา คมอีกเดือนนิดๆก็จะก็จะครบกำหนดแล้วนะคะซึ่งเอ่อเราเองเนี่ยก็ยังไม่ได้มี
ใช่ครับ อืม
การเจรจาใดๆนะคะแล้วก็หลายๆประเทศที่เริ่มเจรจาแล้วเนี่ยก็ยังไม่ได้บรรลุข้อตกลงนะคะก็ถือว่าเป็นการหยุดยาวเป็นการหยุดยิงยาวในในรอบนี้ไปเลยทีเดียวนะคะ
อืม อืม โอ
ก็ถือ้ก็ก็ถือว่าคำสั่งศาลในครั้งนี้เนี่ยก็เป็นการถ่วงดุลอำนาจของทางฝ่ายบริหารได้
อืม
นะคะก็เท่ากับว่าเราก็ต้องมาปรับกลยุทธ์กันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะการเตรียมความพร้อมในการที่จะมีการขึ้นภาษีอีกครั้งหนึ่ง
อืม
นะคะโดยใช้กลไกรัฐสภาออกกฎหมายตามปกติเนี่ยก็น่าจะ
อืม
ซื้อเวลาให้เราได้อีกเยอะเลยค่ะในการที่จะเตรียมตัวนะคะก็คงต้องปรับแผนในระยะสั้น
อืม ครับ อืม
ทุกอย่างนะคะดิฉันไม่แน่ใจเหมือนกันว่า งบประมาณที่ประกาศไปแล้วว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจ
อืม
หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านนะคะโดยที่เปลี่ยนจากการกระตุ้นผ่านการแจกดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยมันจะมีการ
เอากลับมาแจกเงินหมื่นเหมือนเดิมไหม
เปลี่ยนแปลงอะไรอีกครั้งหนึ่งไหมนะคะเพราะว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยครม.ก็จะ น่าจะมีการประชุมของคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่ออนุมัติโครงการนี้แล้วด้วยซ้ำไปเพราะว่าหน่วยงานต่างๆนี่ก็ยื่นโครงการเข้ามากันเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะคะ
อืม
อันนี้ก็ก็คงต้องมีการประเมินเฉพาะหน้ากันอีกครั้งหนึ่งแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่มีสงครามการค้าอะไรเลยเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยก็ไม่สู้ดี
อืม อืม อืม
อยู่แล้วนะคะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยก็ถ้าจะมีการกระตุ้นในระยะสั้น อย่างไรก็ตามก็ยังคงก็ยังถือก็ยังถือว่าเหมาะสมนะคะแต่ว่าก็ต้องดูทีท่าของรัฐบาลเนี่ยว่าจะประเมินอย่างไรในเรื่องนี้ค่ะ
อืม อ่ะผมแทรกจะได้เข้าใจตรงกันคือวันที่หกมิถุนาเนี่ยเขากำหนดว่าจะตัดสินใจเรื่องโครงการที่เสนอมาแสนหนึ่งจุดห้าเจ็ดแสนล้านนั่นแหละ อ่ะประเด็นตอนนี้คือความเร่งด่วนมันเปลี่ยนแล้ว รัฐบาลจะยืนวิธีการเดิมไหมเอากลับมาแจกเงินเบิร์ดอีกสองเฟส หรือจะใช้วิธีการไอ้ที่โยกไปทำอันนี้ก็ถือเป็นการกระตุ้นเหมือนกันเพียงแต่จะเป็นการกระตุ้นอีกแบบหนึ่งถูกไหมฮะ
ถูกค่ะ ถูกค่ะ ก็คือแทนที่จะเป็นการกระตุ้นผ่านการบริโภคอะค่ะ
อ่า บริโภค
ก็จะเป็นการกระตุ้นผ่านการลงทุนภาครัฐแทน
อืม ความเห็นคุณไหมเป็นยังไง
คือตอนนี้เนี่ยก็คือพอมันมีความเร่งร้อนเอ่อเร่งรีบอะค่ะ เราก็จะเจอปัญหาอย่างที่เราพบกันนะคะว่าเอ่อ
อืม อืม
เอ่อรัฐบาลเนี่ยเปิดให้ส่งโครงการเนี่ยในระยะเวลาที่สั้นมากนะคะก็ก็กังวลในเรื่องของการที่ทางหน่วยงานต่างๆเนี่ยจะสามารถเตรียมตัว
สามวัน อืม อืม
ได้ทันหรือไม่นะคะเอ่อแล้วก็พอส่งโครงการเข้ามาเนี่ยดิฉันเห็นคร่าวๆของทางกระทรวงมหาดไทยเนี่ย
อืม อืม อืม
ก็มีการส่งเข้ามาเนี่ยประมาณ สองหมื่น กว่าโครงการเนี่ยแต่ว่ากระจุกอยู่ที่ส่วนกลางกับส่วนภูมิภาคเนี่ยไปแล้วประมาณครึ่งหนึ่งนะคะประมาณหนึ่งในสามเนี่ยอยู่กับ
ครับ อืม อืม
อยู่กับส่วนกลางด้วยซ้ำไปนะคะใช้ใช้งบประมาณโครงการต่างๆผ่าน
อืม อืม
หน่วยงานอย่างเช่นสำนักปลัดกระทรวงมหาดไทยเนี่ยได้มากที่สุดเลยนะคะ แล้วก็กรมการปกครองอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
อืม
ในขณะที่แจกจ่ายตามจังหวัดต่างๆเนี่ยประมาณ สองหมื่น กว่าล้านนะคะ
อืม
แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยให้กับทางองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น
อ๋อ
ก็ยังยังยังกังวลอยู่ว่า โครงการที่ได้เนี่ยมันจะเป็นโครงการในลักษณะไหนมันเป็นโครงการที่เคยถูกสำนักงบประมาณปัดตกมาแล้ว เพราะว่าไม่ได้มีความพร้อม
อืม
หรือไม่นะคะ แล้วก็เอามาปัดฝุ่นแล้วก็ส่งกลับเข้ามาใหม่นะคะ
อืมอืม
ในส่วนที่เหลือเนี่ยยังไม่ยังไม่เห็นว่าหน่วยงานอื่นๆที่ไม่ใช่กระทรวงมหาดไทยเนี่ยเขาจะส่งคำขอมา
อืม
มากน้อยแค่ไหน แล้วก็เป็นเรื่องอะไรบ้างนะคะ เพราะว่า
อืม
ในสี่ข้อหลักๆเนี่ยที่ทางรัฐบาลให้ให้แนวนโยบายมาเนี่ยก็เป็นทั้งเรื่องของการลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน
ให้ อืม
มีทั้งเรื่องของ
น้ำถนนท่องเที่ยว
ท่องเที่ยวนะคะมีเรื่องของการเยียวยาผู้ส่งออกนะคะ
อืม อืม
แล้วก็เป็นเรื่องของเศรษฐกิจชุมชน digital economy แล้วก็ทุนมนุษย์อะไรยังไม่เห็นว่าแต่ละแต่ละประเภทเนี่ยมันมีโครงการประเภทไหนลักษณะไหนเข้ามาแล้วมันจะตอบโจทย์หรือไม่นะคะแต่ว่าตัวส่วนของกระทรวงมหาดไทยเนี่ยฉันเริ่มมีข้อสงสัยแล้วว่ามันจะ
อืม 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 อืม
มันจะเอ่อมันจะเป็นโครงการที่ที่ดีจริงไหมแล้วมันจะเกิดประโยชน์เกิดการจ้างงานจริงไหมนะคะ
อืม อืม
สิ่งเล็กๆนะคะที่ที่เห็นแล้วมันมีสะกิดใจก็คือองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นในระดับอบตเนี่ย
อืม
ขอตู้น้ำดื่มนะคะขอตู้น้ำดื่มมาหลายหลายพันโครงการนะคะก็ยังงงๆว่าเอ๊ะตกลงอันนี้มันเป็น
อืม
โครงสร้างพื้นฐานที่มันจะทำให้เกิดการจ้างงานหรือว่าการลงทุนภาครัฐจริงหรือไม่อะค่ะแต่ว่าก็สุดท้ายเนี่ยยังไม่ได้ผ่านคณะกรรมการคณะอนุกรรมการกลั่นกรองอีกทีหนึ่งซึ่งประธานคณะอนุกรรมการกลั่นกรองเนี่ยก็เป็นรองปลัดกระทรวงการคลังนะคะเดี๋ยวก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งว่าเขาจะกลั่นกรองสุดท้ายโครงการที่เข้ารอบสุดท้ายเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างไรค่ะ
อืม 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 ครับ
ถ้าจะมีการปรับสัดส่วนเนี่ยก็คิดว่าในส่วนของการเยียวยาผลกระทบจากการส่งออกเนี่ยก็อาจจะมีความสำคัญลดน้อยลงไป
ครับ อืม
นะเอ่อ ลดน้อยลงไปแล้วนะคะเพราะว่าจากการที่สงครามการค้ามันถูกดีเลย์ออกไปอีกครั้งหนึ่งแบบนี้ค่ะแต่ว่า
อืม อืม ครับ
ในส่วนที่ยังต้องการการกระตุ้นการลงทุนภาครัฐเนี่ยดิฉันก็ยังคิดว่ายังคงเดินหน้าต่อได้เพียงแต่ว่าต้อง
อืม
คัดกรองโครงการให้มีความเหมาะสมค่ะ
ครับอ่าถามอย่างนี้ คือ อ่าส่วนหนึ่งมันเป็นการกระตุ้นอ่ะจริงๆถ้ามันทำเร็วเนี่ยมันจะเรียกว่าโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยมันดูมันจะขัดกันนะคุณศิริกัญญานะ
ก็จริงค่ะ
เอ่อคือจะทำโครงสร้างปฏิรูปโครงสร้างพื้นฐานกับทำให้มันเร็วมันดูขัดขัดกันนะแต่เอาเถอะ อาจารย์นี้ผมจะถามมีบางคนบอกว่า อาถ้าเกรงว่าทำกันเร็วๆแล้วไม่เชื่อใจว่าจะมีส่วนต่างไหมเตรียมโครงการไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะมีเงินจำนวนหนึ่งตกไปหา คนมีได้ส่วนต่างจริงๆถ้าแจกเงินหมื่นนะ ทุกบาทก็ไปที่ประชาชนอันนั้นไม่ดีกว่าเหรอ
ค่ะก็ก็ต้องเป็นก็ต้องเอ่อต้องชั่งน้ำหนักค่ะว่าความเร็วกับกับผลประโยชน์ที่จะได้กับเศรษฐกิจใช่ไหมคะ
อืมอืม
เอ่ออย่างเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยถึงถึงแม้ว่าจะไม่รั่วไหลนะคะแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ส่งผลต่อเศรษฐกิจมาก
อืม อืม
อย่างที่ได้คาดเอาไว้นะคะเราก็เห็นผลมาแล้วจากการแจกรอบอื่นๆนะคะแล้วก็รอบนี้เนี่ยเอาเข้าจริงเนี่ยในในครั้งแรกที่จะแจกเนี่ยก็แจกแค่สองล้านคนเองนะคะผลต่อการกระตุ้นการบริโภคเนี่ยก็จำกัดมากๆนะคะไปถึง
อืม ครับ อืม อืม อืม
ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม
ของ จี ดี พี เลยด้วยซ้ำไปนะคะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยพอสามารถใช้ได้ก้อนใหญ่ขึ้นเนี่ยถึงแม้ว่า พอพอเร่งรีบแล้วมันมีส่วนรั่วไหลไปบ้างก็อาจจะทำให้อย่างน้อยๆเนี่ยมันก็เกิดการจ้างงานการซื้อของงานหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจหลายต่อหลายหลายทอดมากกว่าการที่จะแจกไปแล้วก็ไปไปเป็นการบริโภคอย่างเดียวอะค่ะแล้วอย่างน้อยก็จะยังเหลือ
อืม อืม อืมอืม อืม อืม
เอ่อเป็นของเอ่อเป็นเป็นเกาะสิ่งก่อสร้างอะไรที่น่าจะเกิดประโยชน์กับประชาชนแต่นั่นก็คือขึ้นอยู่กับเงื่อนไขด้วยว่ารัฐบาลเนี่ยสามารถกลั่นกรองโครงการได้ดีมากน้อยแค่ไหนจริงๆใจจริงเนี่ยดิฉันคาดการณ์
อืม
ผิดนะคะ คิดว่ารัฐบาลเนี่ยจะมีโครงการต่างๆเตรียมเอาไว้อยู่แล้ว
อืม
ไม่ได้เป็นการเปิดให้หน่วยงานต่างๆ ยื่นโครงการใหม่เข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อืม
ก็ก็เอ่อก็ก็คือคาดผิดไป
อืม
ถ้าเกิดเป็นโครงการที่เตรียมเอาไว้อยู่แล้วเนี่ยมันก็น่าจะเอ่อไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของเอ่อส่งส่งโครงการ
อืม
ในช่วงเวลาสั้นๆ มีโครงการที่เตรียมไว้อยู่แล้ว
อืม
อาจจะ มีผู้รับเหมาเตรียมไว้อยู่แล้วอะไรพวกอะไรปัญหาพวกนี้มันอาจจะลดน้อยลงไปได้ค่ะ
ครับครับอ่ะเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วตรวจสอบเบื้องต้นสั้นๆก็คือว่า งบประมาณของฝ่ายค้านจะช่วยเขาตัดงบนี่เปลี่ยนธีมเลยไหมเนี่ยในฐานะครูไหมเห็นคลิปอยู่นะที่ไปเที่ยวควบคุมบรรดาสสไอ้เธอไปถึงไหนนี่เท้าสะเอวอะไรเนี่ย อ่ะเปลี่ยนธีมเลยนะเนี่ยเพราะมีข่าวใหญ่เข้ามาเนี่ยมันเปลี่ยนธีมไหม
ก็ ค่ะ ก็ยังยังคงไม่เปลี่ยนธีมค่ะ แต่ว่าความกระตือรือร้นที่จะตัด งบประมาณให้ได้เยอะๆเนี่ยนะคะก็อาจจะลดน้อยลงไปค่ะ
อืม อืม
จากเดิมที่เราคิดว่าอาจจะต้องใช้เม็ดเงินเป็นแสนล้านนะคะเราก็อาจจะตัดเหลือแค่สัก
อืม
ห้าหมื่น ล้านบาทก็พออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
อืม อืม
เพราะว่าความความจำเป็นความเร่งด่วนเนี่ยมันอาจจะลดน้อยลงไปนะคะแล้วก็หลังจากเมื่อวาน ที่ทาง คณะรัฐมนตรีขึ้นมาตอบเนี่ยก็ยังไม่ได้มีสัญญาณบอกว่าเออเห็นด้วยกับที่จะให้เราตัดหรือว่าอยากให้เราตัดเท่าไหร่เนี่ยยังไม่มีสัญญาณออกมาด้วยเราก็กังวลว่าเดี๋ยวเราจะตัดไปเกอร์นะคะเผื่อว่าทางรัฐบาลจะไม่ได้อยากได้อันนี้เดี๋ยวก็ต้องรอรอฟังดูว่าถ้าเราเสนอตัดแบบนี้
อืม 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 ครับ อืม
จะจะยังโอเคหรือไม่นะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะในส่วนที่เป็นโครงการที่สุ่มเสี่ยงต่อการคอร์รัปชันนะคะ
อืม อืม
ทำแล้วทำไม่เสร็จทำแล้วไม่ได้ไม่ได้เกิดประโยชน์นะคะเป็นไขมันต่างๆที่เกาะกินอยู่ตามงบประมาณของประเทศเนี่ยเราตัดอยู่แล้วตัดทุกปีนะคะ
อืม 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 อืม
เพียงแต่ว่าถ้ามันเกิดวิกฤตเนี่ยเราคงจะต้องมีการจัดลำดับความสำคัญใหม่บางเรื่องเนี่ยอาจจะต้องเอ่อเอ่อรอไปก่อนก็คือไม่ได้เป็นการตัดแต่ว่าเป็นการเลื่อนโครงการนั้นออกไปแล้วก็ไปทำในระยะเวลาที่เหมาะสมส่วนโครงการที่เลื่อนเนี่ยเราก็อาจจะเลื่อนน้อยลงค่ะ
อืม อืม อืมอ่ะเมื่อคืนนี้เห็นโพสต์โต้ตอบข้อมูลรัวๆเลยนะ อ่าประมาณว่าฝั่งรัฐบาลน่าจะเป็นคุณเผ่าภูมิมาชี้แจงตัวเลขนี่ก็สวนไว้มีโอกาสมาคุยกันนี่คุณหมายอภิปรายวันปิดใช่ไหม
ต่อ ใช่ค่ะอภิปรายปิดค่ะ
อ่ะไอ้ที่ตอบเมื่อคืนนี้ตัวเลขดูจะไม่ตรงกันอยู่นะรัฐบาลคุณเผ่าภูมิบอกตัวหนึ่งคุณไหมบอกอีกตัวหนึ่งบังเอิญยังไม่ได้พูดใช่ไหม
อ๋อจริงๆก็จริงๆพูดตัวเดียวกันแต่ว่าเขาอาจจะพูดยาว พูดเอ่อเขาพูดตั้งแต่เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองนะคะเราไม่ได้เราไม่ได้บอกว่าเขาพูดผิดแต่เราบอกว่าเขาก็ทำแบบนี้ทุกปีนะคะก็คือพอปีหกเจ็ดก็บอกว่าเดี๋ยวขอปีนี้ขอตั้งขาดดุลสูงๆก่อนนะแล้วเดี๋ยวปีหน้าค่อยลดนะคะพอปีหกแปด
อืม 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 อืม
ก็บอกว่าปีนี้ก็ขอตั้งขาดดุลสูงๆก่อนนะหกเก้าค่อยลดพอปีหกเก้าก็ตั้งขาดดุลสูงๆก่อนนะเดี๋ยวเจ็ดสิบ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง ค่อยลดนะคะซึ่ง
อืม
เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง เนี่ยไม่รู้ว่าเป็นรัฐบาลไหนแล้วนะคะที่จะเข้ามาใช้งบประมาณ
อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นการ
อืม
พยายามที่จะบิดเบือนคำพูดบอกไม่หมดนะคะแล้วก็ทำให้
อืม อืม
พยายามที่จะบอกว่าตัวเองเนี่ยมีความรับผิดชอบทางการคลังแต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้มีค่ะ
อืม อ่ะใจเย็นไว้ไปพูดวันนั้นก่อนนี่ไปพาดพิงซะก่อนไม่ได้เอาเป็นนั้นว่าอาจต้องไปติวอะไรยังไงใหม่เพิ่มเติมไหมหลังผ่านไปวันแรก
ค่ะ ก็จริงๆก็ ช่วงแรกๆนะคะของวันนี้เนี่ยก็ยังคงเข้มข้นในเรื่องของ
อืม
การติดตามตรวจสอบงบประมาณย้อนหลังด้วยแล้วก็อาจจะมี
อืม อืม
เคส
อืม
พิเศษนะคะในการตรวจสอบของสภาเองนะคะเมื่อวานนี้ได้มีการตอบโต้กันไปเล็กๆน้อยๆแล้วนะคะที่เรายังไม่ได้เริ่มพูดจริงเลยเรื่องของงบสภานะคะ
อืม อืม
ยังไงวันนี้ช่วงเช้าเนี่ยขอให้ประชาชนติดตามการอภิปรายงบประมาณเนี่ยนะคะมีมีกรณีเด็ดแน่นอนนะคะที่
อืมอืม
อาจจะสั่นสะเทือนของรัฐสภาไทยค่ะ
อืม อ่ะวันนี้ขอบคุณคุณหมายตรงนี้ก่อนขอบคุณคุณศิริกัญญาฮะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
อ่ะเดี๋ยวต้องไปตรวจบรรดาลูกทีม
ค่ะ
สสพรรค